สวัสดีค่ะ วันนี้ Wi Lunla Channel จะพาเพื่อนๆมาที่พระอุโบสถกลางน้ำวัดศรีโคมคำจังหวัดพะเยาจ้า
จังหวัดพะเยาประวัติความเป็นมานี่เนาะ ชื่อเดิมก็คือวัดพระเจ้าตนหลวงนะคะ นี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะคะ เมื่อกี้เราพาไปไหว้พระแล้ว ตอนนี้เราไปดูข้างใน จุด ข้างในอุโบสถนะคะ นี่จุดปล่อยปลาสะเดาะเคราะห์ ฮิว
ป่ะเดี๋ยวพาเพื่อนๆเข้าไปข้างในกันค่ะ มีนกบินเยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ
นี่ข้างในอุโบสถนะคะ อืมอุโบสถ สวยงามมากเลยค่ะ
โห สวยงามมากเลยค่ะเพื่อนๆ
Wow.
ภายในอุโบสถสวยงามตะลึงไปเลยค่ะ ซูมให้เห็นความสวยงามชัดๆเลยค่ะ จิตรกรรมฝาผนังสวยงามน่าทึ่งมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ สถาปัตยกรรมมองไปรอบๆด้านข้างนี่ก็คือแบบ
สวยงามมากเลยนะคะ
งานละเอียดมากเลยค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ
สถาปัตยกรรม
งดงามทุกที่ทุกจุดเลยนะคะ นี่ประตูก็
นี่ประตูนะคะ
โอ้สวยงามมากเลยค่ะ ลายสวยงามมากๆ
อันนี้บริเวณด้านข้าง ด้านข้างอุโบสถนะคะ พระอุโบสถกลางน้ำนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิวนะคะ วิวด้านหลังของพระอุโบสถกลางน้ำ วิวสวยมากเลยค่ะ นี่ เป็นวิวกวานพะเยานะคะ เพื่อนๆ พาเดินลงไปดูนะคะ
เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆลงไปชมวิวข้างล่างให้เห็นกันชัดๆนะคะ
บรรยากาศสวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย
โอ้บรรยากาศสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆให้อาหารปลาตรงนี้ได้ด้วยนะคะ
ให้อาหารปลาด้วยนะคะ สวยมากค่ะ นี่
ว้าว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 และนี่ก็คือวิวกว้านพะเยาหลังพระอุโบสถกลางน้ำวัดศรีโคมคำนะคะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะอ่าเดี๋ยวจะพาเดินกลับไปนะคะ ชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ นี่ก็เป็นวิวพระอุโบสถกลางน้ำนะคะ มองจากด้านในวัดศรีโคมคำนะคะ นี่ก็วิวรอบๆนะคะของวัดนะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Wi Lunla Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คุณแม่มารอแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ตรงไหนอ่ะ
แล้วป่นไปไหนนั่นนะ